ครับสิพามายามรอบด้วยครับ ยามอีเลาะครับผม ใส่ไว้ได้3 มื้อแล้วครับ สิหมานบ่หมานถามเบิ่งเด้อครับเด้อ
ใส่ไว้อยู่แม่น้ำใดนี่ครับนี่
อยู่ห้วยนะครับห้วยบึงบูรพ์นะครับ ศรีสะเกษบ้านเฮาครับผม
เอ้ย
ทางเขา
พี่น้องนะ
ยากแน่
ว่ายขามเรือมาพุ่น
ทางเขายาก
ไปเบิ่งกันครับผมมันสีได้ปลาบ่
หาเบิ่งกันเด้อ หลังจากที่ใส่ไว้
ใส่สองมือ ไปครับ
นี่นั่น
อู้
เสียงรถไฟมาปะ
ไอ้พี่น้อง อู้เขามาตัดใหม่ออกเนาะคำนี้ นะ
ตัดใหม่โอ้เอาใหม่ไฟมานำ
ตั้งไว้นี่ก็ได้
เจอว่าได้มีดมาบ่ เอามีดมาเนาะ
เอา
มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ
สิได้หลายบ่
โอ้
บ่ไกลครับผม
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
หน่วยบดันตีมอยู่พุ่นดีครับ
ดันหลายโพดครับ
เอ้ยบรรยากาศอย่างดีครับผมบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา
เฮ็ดบ่ออกบ่ครับ
มื้อนี้ปลาหิดแล้วนี่ครับนี่
เฮ็ดเก่า
เฮ็ดจับเต่า นี่ครับผมใส่ไว้หม้องนี้นี่
นี่นะครับหอดไม้แล้ว
อู้
หอดหมองไส้เลย มีตัวบ่ครับหารุ่นกันเบิ่ง นี่ครับ นี่เด้อครับ
นี่ครับผมนี่ลายยาวมาเลยนี่ อาดติดหมดเลย
ผลครับ โอ้ย
พูนนะ
มีเห็นปลาเลียนนี่ครับปลาเลียนนี่
อุ้ยอุ้ย บอนบอนอยู่ครับพูน มาลุ้นกันครับสิได้หลายบ่
มาลุ้นกันครับ ว่าสิได้หลายบ่
อู้
อัน ส่องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
หมองใส่ยังงามเลยนี่ครับ อู้
พอดีใส่ไว้กันฝนตกน้อยนึงครับผม
ยังแนมบ่เห็นดอกครับนี่ ฝนตกใช่ ใส่นะมันตั้งก็ขึ้นกัน
หอย หอยน้อยครับ
ว้ามีหอนงูพุ่นนะครับนั่นนะ
งูตาย
โอ้ย
เอ้ย
งูตายแล้ว แสดงว่ามันติดสองมือแล้ว
โดนละครับ
ห้อยปลากินมันครับผม
ว้า
ออกพานเตอร์มือออกเลย มีบ่เนาะครับหาเบิ่ง เอาดึงออกพานเตอร์ดึงออก
สิได้บ่เนาะครับผม
หารุ่นกันเบิ่งครับ จะมีตัวบ่ครับ
มันวะนี่ เห็นมั้งครับพี่ดา
ไปละ
อู้นั่นนั่นครับผมบอนแล้วบอนแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วครับ
อุ้ยอุ้ยพี่น้อง
เอา แล้วครับ
ปลายังครับนี่ โอ้ย
ปลายังเนาะครับ
ใหญ่ครับพี่อุ้ยพี่น้องเลย
โอ้ เอาแล้วเด้อครับเอาแล้ว
ปาด
โอ้
โอ
มัน้อยู่ครับ
ยพี่น้องหมานะครับมือนี่โอ้ย
โอ้ เอาเลยเด้อครับเอาแล้ว
อุ้ยพี่น้องเลย อุ้ยอุ้ย
ฝูงเดียวเลยครับ
ปาด เขาเอิ่นว่าปลายังครับนี่
บ้านแถวบ้านผมก็เอิ้นปลาอีจนแล้วครับนี่
เนื้อปลาอีจนครับผมนี่
หรือปลากระสงครับผมปลากระสง
โอ้ ภาษากลางเขาเอื้น
นี่ครับ
ปาดพี่น้อง ใหญ่คักบ่นะ
โอ้ นี่ครับผม
โอ้ย หลายครับผมปาด
นึกว่าตะงูครับผม
หมานครับหมาน รวยหลายรวยหลายอยู่
ไป
เอาขึ้นครับ
เอาขึ้นครับ
อ๋อเบิ่งข้างเชิงมึง
พานเตอร์ เอาตะมีดมาวันนี้ถุงไม่ได้มาบ่พานเตอร์
ปาดพี่น้องเลย ว่า
งาน
ผ่านเต๋อบ่เอาถุงมาครับผม ใส่ท้องมืออย่างนี้ครับได้ผลเกินคาด
ไปขึ้นฟังครับ
ปาด หนักเลยวัน
มันครับมัน
แก่เลยครับเบิ่งนี่โอ้ยพี่น้องเลย
โอ้ เอาเลยเด้อ
ได้หลายอยู่ด้วยครับผมสองมือนี่เห็นผลเลย
เห็นผลเลยครับ
ปาด ปาดปุ่นดอก
ผลเลยครับ
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่พอแล้วครับผม
เอาพานเตอร์ ไปเอาเร็วเอาถุงไปเอาถุง
ขึ้นขึ้นขึ้น พาเตอร์เล่นไปเอาถุงเนี้ยครับผมอยู่เรือเด้อ ไปแล้วครับผม
โอ้มันอยู่ครับ
โอ้ย
นึกว่าจะบ่ได้เด้อครับ
บาด แก่แก่ครับ มาเบิ่งกันมันได้จักตัว
เอาเทียเลยบ่ครับ
ทีเลยครับผม
เทออกเลยเด้อครับนี่
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย ปาตีโทปาตีโท
โอ้ โหโอ้โห
ปาดมันดีหนีวะเนาะ
โอ้
โอ
ตัวงามครับผม
้ ใส่พอดีเลย
อ่านไปแล้วตัวนึง
ปาด นี่ครับผม อุ้ยพี่น้องเอ้ย สองมือเห็นผลเลยเนี่ยนะวาดวานวาด
มัน
โอ้
เอาโอ้
ย พี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆไปเลยนี่ หน่อกล่องใหญ่คักแล้วพี่นะ
เอาจักหางนับเบิ่ง
หนึ่งสอง
จักเตรียมนอน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12อุ้ย12ตัวคนเดียวพี่น้องเลย
เอาให้พานเตอร์จับใส่
ปาด คนเดียว
เก็บแล้วจังมาเบิ่งวิธีการใส่เด้อครับวันนี้
ใส่ไว้คือเก่า
สิใส่ไว้คือเก่า
โอ้ยบานเติบอุ้ยหมานครับผมวันนี้
จัง
มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยพะนะ
โอ้ย
โอ้
โอ้พานเตอร์ขยันแฮงแต่เนาะ
คือสิ <laughs> คือยัดหอยแห้งเนี่ยเนาะ
โอ้
อู้พะนะ
เอาเลยพานเตอร์
อุ้ย
นับดูกี่ตัว มาแล้วครับได้แนวกินเลี้ยงแล้วครับผม สองมือครับยามที่หนึ่งครับ
สี่ครับผมสี่ตัว ห้าครับผม
ห้า
หก
โอ้
อู้
แปด
แปด
โอ้มาแล้วพานเตอร์มัน
อู้
เก้า
ได้กับเขาแรงแล้วพานเตอร์
หมานครับผมใส่สองมือนึงนี่ขีดเอาเนี่ย
10
อ้าว11เลย
11
เอา11 ตัวครับผมนับผิดเอาใส่บังหอยไปน้ำเนี่ยอู้ยกขึ้นให้เพื่อนเบิ่งนั่นน่ะนะ
ในนับ โอ้
ออดพานเตยยกมาขึ้นดอกนั่นนะ
โอ
อู้้ สุดยอดครับ
โอ้โห
ว้า
มันมานครับมันมาน
มาเบิ่งครับนี่วิธีใส่มันใส่จังใดนี่
นี่เด้อครับไปใส่
ใส่ไว้ไล่เก่าหมองเก่านั่นละ
ครับ
ไม้ก็ย่างงามเลยครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าฝนรอฝนตกครับกันฝนตกนี่หมาน
อู้ถ้าฝนตกหลายก็หนีแล้วครับผม
นี่ครับไม้ปลาเนี่ยจังหน่อย
ใจฉี่ละครับมันจังมีใจมีโต กวาดที่เป็นทางวะครับ
ครับแมน
โอ้ยพุ่นนะ พานเตอร์
เนี่ยมันเป็นทางนะครับ
ใช่ไป ระวังเด้พานเตอร์รูดเด้พานเตอร์โอ้ย
อัดดีว่านั่นโอ้
เวลาพานเตอร์ถือใจแล้วครับเต็มเลย
บ่ได้กินในพันแต่
ขางนึงเอาไม่ซักครับ นี่ซักไว้ทั้งบกเลย
นี่ครับ จากไว้นะครับ อุ้ยนี่
ยัง
มันขาดพาเตอร์
ว่าบ่แม่นปลารูดวะครับนี่
เดี๋ยวจังเอาเสียงมามัดอุ้ยปลามันต่ำ
อุ้ยผมว่าปลารูดได้คันมัน
ปลาต่ำขาด
ปลา
โอ้ยมันออกได้ดิ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว อุ้ยแต่ว่าก็ได้หลายอยู่เด้อคำนี้อุ้ยหนักหมด
ตัวหลอดมัน
โอ้ย อีกข้างนึงก็ใส่คือกันครับผม
นี่นะครับ
ใส่บ่ยากครับ นี่
แบบนี้นะครับ พาเจอขยับตัวนั้นขึ้นไปอีกนะ
พานเตอร์ไปขยับไม้ขึ้นไปซักขึ้นข้างเทิงอีกเนี่ย นี่ครับข้างนั้นก็ซักคือกันนะครับนี่ พี่น้องเอ้ยพี่นะ ป่ามันมาทางพลก็แม่น้ำหมดเลยครับ นี่ครับป่ามันสีขาวทางนี้นี่เป็นไร ไม่สีเป็นทางเขา
นี่นะครับเพียดให้ตึงๆนะครับ แล้วก็หาแนวมาปกมันไว้จักหน่อย
เอานี่แหละครับพักตุ๊บยังโปกให้มัน อยู่ธรรมชาติ
บ่ให้มันระแวง
มันแล่นเขาเลิศ อุ้ยหมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยสุดยอดเลยครับผมสองมือ
นะครับผม
แม่นฝนตกนี่ ยังหลายกว่านี้ครับ
ถามมาเบิ่งกันหวดฝนตกอ่ะ
ไล่ออกครับ
ไหลมันออกมา พันเตอเฮ็ดบ่เค็งเลยพันเตอ
นี่ครับมันต้องเอาใส่คิงๆนี่ใส่คิงๆไว้ให้มันตึงเลย
มันตึงไว้นะครับ ครับผม
หาหยังปกอ่ะนี่
นี่ครับปลุกไว้ ให้ปลามันระแวงครับผม
นี่ครับเอาพานเตอร์ปกช่วยกันครับพานเตอร์ มาเบิ่งหยีครับนี่ ประมาณ2 มือแล้วครับนี่เห็นผล
นี่ครับ บ่ได้ใส่เงียด้วยครับนี่
ปก เอาใส่แต่อีลอนี่แหละครับผาดซื่อๆนี่ผาดเขามันฉี่แล่นเขา
ไปทางไกล เอา
ประมาณซ้ำนี้แหละครับผม
ครับ นี่ครับผลงานด้วยครับสองมือครับผม
หมาน
ปลามีแต่ปลาที่จนครับ
มีแต่ตบ
ปลากระสงครับผม
บักอีบเลยครับผมนี่
ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อครับจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่ง ขอบคุณครับ